สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสร้างมุมนะคะ สร้างเกี่ยวกับมุม การสร้างมุม 3.1 นะคะ การสร้างมุมที่มีขนาดเท่ากับขนาดที่กำหนด ตอนนี้ครูมีมุม ABC นะคะ ซึ่งขนาดของมุมเนี่ย เราลองวัดดูตอนที่นักเรียนเรียนตอนประถม ปรากฏว่าเท่ากับ 40 องศานะคะ 0 ถึง 40 ตรงนี้คือ 40 องศา โอเค ทีนี้การสร้างมุมที่มีขนาดเท่ากับขนาดที่กำหนด โดยที่เราจะใช้วงเวียน ขั้นตอนแรกก็คือลากเส้นก่อนนะคะ ลากแขนของมุมก่อน ทีนี้เราก็จะมีจุดของมุมตรงนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนจะต้อง มาดูต้นฉบับตรงนี้ก่อน แล้วก็กางพอประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ กางพอประมาณแล้ว วัด มันเห็นไหม โอเคเนาะ เสร็จแล้วอย่าขยับวงเวียนนะคะ เอามาจิ้มอันใหม่ มาจิ้มอันใหม่นะคะ แล้วก็ลากก่อน อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนมาวัดขนาดของมุม ABC ตรงนี้ค่ะ วิธีการก็คือให้ขยับ ให้นักเรียนขยับนะคะว่าจิ้มตรงนี้แล้วขยับว่ามุมเนี่ยมันกลางเท่าไหร่ กลางเท่านี้ ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นก็อย่าขยับต่อแล้วก็มา จิ้มนะคะ แล้วก็มาวัดนะคะ เราจะเห็นเป็นจุดตัด นะคะ ลากเส้น จาก มุมนี้ นะคะ ก็จะได้ มุม ABC อะไรอีก D E F ที่มีขนาดของมุม2มุมเท่ากัน ไม่เชื่อลองวัดดูนะคะ ก็จะได้ 40 องศานะคะ เท่ากันกับมุมต้นฉบับค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะคะ ต่อไป 3.2 เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปค่ะ กดปิดเลย